สำหรับเพื่อนๆที่ใช้จอ Android นะครับ แล้วมีปัญหา Wi-Fi ไม่แรงนะครับ รับสัญญาณได้ไม่ดี เนี่ยแบบนี้ครับเนี่ยแบบนี้มันได้แค่นิดเดียวเองอ่ะคือเครื่องปล่อยเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยนะแทบจะติดกันเลยนะ ก็คือผมใช้เครื่องที่ผมถ่ายอยู่นะครับเนี่ยปล่อย Wi-Fi ให้กับตัวจอ Android เราต้องมาเช็คดู ที่จุดต่อนะครับ จุดต่อสายไฟ ว่า เราต่อครบไหม มันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นเสา จะเป็นปลั๊กตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะมีหนวดหนวดออกมา เป็นเสาสัญญาณครับ มันจะเป็นปลั๊กกล้องถอยนะครับ คือบางครั้ง เราไม่ได้ใช้กล้องถอยแต่ ไม่ได้เสียบเข้าไปครับ มันจะทำให้สัญญาณมันไม่แรงนะครับ เดี๋ยวเราผมจะลองเสียบเข้าไปครับ ทีนี้ สัญญาณมันก็จะ ปึ๊บ นี่เต็มเลย นี่นะครับ เต็มเลย สัญญาณเต็มเลย นี่นะครับ สัญญาณเต็มเลยครับ ขอบคุณครับ